สบายดีืันนี้พากันมาบัตรทงธาตุืันนี้กับลูกกับหลานเนาะเป็นมือสันมันดีเลยพากันมาบัตรทงธาตุเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้เบิรงเดอว่าบัดรทงธาตุเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวตอนนี้กำลังสีไปเตรียมเตรียมซื้อของไหวของอย่างสก่อนบรรยากาศดีดีบัตรทงธาตุ บรรยากาศดีค่ะเดี๋ยวไปบึง้งนาวาในการไหว่ว่าพวกเขาสได้อย่างไปไหว้เดยบรรยากาศเป็นยังไงซื้อของไหวก้กอนเด้ออันนี้เป็นทางลงทาทางลงทาซุ้มบึ้งใกล้ก่อนเด้อทางลงทางลงมาบึงของไหว้เด้อ เครื่องที่ไหวาพาผู้ใดมากะเนาะนี่เป็นของไหวนี่ก็มีได้ไล่าห่านฟังนี่นนน

ยางลงไทยดวยเก้ากคือบูชาป่ามาแล้ก็พร้อมด้วยพานบาสีเนาะกับคุณเมพานบาสี เขาจะสิมาไหวยอยู่ข้างหน้าขอพรอจากองค์พ่อสีสุโธตามผู้เท่าผู้กเกลรามาก็คือว่าองค์พ่อสีสุโธเพิ่นกับสีมาเมนเมนอีกอีกทางหนึ่งขององค์พ่อสีสุโธเนาะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเมนอยู่ทางอุดอรกะกะใบวัดนีแล้วละกะ สิไปอุดรน้ำเติมสกีได้มาเมืองลาวทุกข้างสากีกะสิมากาบไแต่บัดนี่มาข้างแรกมาข้างแรกวัดนี้แล้วเฮากะสิไปปล่อยป่าน้ำกันเดอ้อไปบึงในการปล่อยป่า<ะ>กําลังสิลงไปปล่อยป่าเดอ้อไมไป,ปลอป่อยป่าน้ำกันนี่คือบรรยากาศเนาะบรรยากาศลงไปปล่อยป่า น้ำขึนคักขึนแน่เนาะน้ำขึนคักขึนแน่บุญพลาบุญน้ำคำสูเด้อจังได้บาฮอดพี่เด้อองค์พอลุงก็้องไปูดนลุแค่ข้อเปรอยดีน้าทยาทายยูอสิปพอยป่าอัสดิศพลอยป่าไม่ยินตังนี้บ่ อดดีสาวสิปลอยป่าน่าำไหลแห้งค่ะน้ำไหลแห้งแห้งน้องเองอือว่าช่วงพายุเข่าดิ ขอญาติโยมจงตั้งใจลัทอนอภิวาทานติรูตะมิจางวุธาปตจาวิโนตัตตาโลธรรมา พระธานตเตารุปรนโนสุทังภาพรังเพื่อนเตียงเียงสื hhhh, ่อมื่อิปแดงแดงขึ้นฮอดแสแล้วก็เอาที่สิบห้าตาใบที่สิบห้าเห็นไหันเออเดี๋ยวีลูกออกแม่จจกับใบที่อาวืรวธาาสุริพานิตังวุทธาปจายิโนจัตตาโรธรรมา ราคามิตายุวันนอสุขังพัะนางเพืนเตียงเตียงสีเบอร์สิบห้อ้าาาาาาาอาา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 เาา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 าิาาาา้าาาาาเอาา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 บาาบาา เดี๋ยวไปบนข้างอื่นน้ำบาททีนี่คัดเอาเงินสดคัดเอาเงินสดคารพุทนสีสีเห็ดให้เลยเลยคนขับหลายคักหลายเนยมื่อนนี้พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายคักอีหลีได้บรรยากาศร่มรื่นมื้อนี้เป็นช่วงบ่ายบ่ายบ่ายหลายแล้วคนก็เริ่มกลับบ้านกลับส่องแล้ว ร่ลมลื่นเย็นสบายผู้เดได้ผ่านไปผ่านมามาเดอ้อวัดธงธาตุตามเพิ่นแนะนำเพิ่นกะว่าให้เอิ้วมาอ่าองค์คอสีสุโธองค์คอสีสัตนาคว่าท่้นเพิ่นเพิ่นพาเว้านะเพิ่น่าให้เอิ้นแบบนี้คอพรอนคอ,อยยังนะโอ้บรรยากาศดีคัากลาย กาศดีแจมแจมๆจมเลยส้นกาสิไปอีกวัดอื่นเ้อเดี๋ยวไปเบิงว่าวัดไม่สิเป็นจังไนเนาะพาเด็กๆไปอีกวัดหนึ่งก่อนวัดดังคือกัน